ครับผมนะครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับผมกับช่างวัดนะครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มา test เสียงส่งงานลูกค้านะครับผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้านะครับผม นะครับลูกค้าจากจังหวัดนะครับผมพิษณุโลกนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมที่ให้ความเชื่อมั่นนะครับเข้ามาสั่งทำเนาะนะครับผมชุดนี้นะครับเป็นตู้ลำโพงบลูทูธนะครับก็เป็นยอดนิยมก็ว่ากันไปนะครับตัวนี้ก็เป็นเบส10 นิ้วกลาง 6.5 นิ้วนะครับระบบแอมคัสดีจิ๋วนะครับ ตัวนี้ครับเป็นรุ่นนี้เลยนะครับผมนะครับตัวนี้ก็เป็น sub โครงหล่อนะครับ ตัวนี้นะครับผมจบไปในราคา 5,400 รวมส่งนะครับตัวนี้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ โอเคครับชุดนี้ก็มีขนาดความกว้างยาวอยู่ที่ 55เซนติเมตรนะครับความสูงอยู่ที่ 36เซนติเมตรนะครับความลึกนะครับจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับผมนะครับอยู่ที่ 43เซนติเมตรนะครับผมนะครับน้ำหนักรวมประมาณ 20 กิโลนะครับตัวนี้นะครับผมหนักพอสมควรนะครับแต่ยกคนเดียวได้นะครับสำหรับผู้ชายนะครับผู้หญิงก็จะหนักนิดนึงนะครับผมนะครับ โอเคครับไฟก็จะเป็นไฟสีแดงนะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับผมเนี่ยครับผมเป๊ะนะครับโอเค ชุดนี้นะครับเบสมันพอสมควรเลยนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นเบส10 นิ้วโครงปั๊มนะครับไว้คู่เนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ ชมคุณภาพเสียงมาพร้อมกันเลยครับก็ค่อนข้างจะ test เสียงเยอะพอสมควรนะครับแต่ที่ test เสียงซ้ำไปซ้ำมาคือเพื่อความชัดเจนของลูกค้าที่สั่งไปเองนะครับผมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับผม มาฟังเบสกันเลยครับ
ทีมงานเชียงใหม่รีมิกซ์
เดี๋ยวมาฟังเสียงรอบทิศครับผม โอเคนะครับผมในระบบตู้ของเรานะครับก็จะมีช่อง AUX นะครับหรือ ช่องสัญญาณเข้านั่นเองครับผมนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับผมเสียบสัญญาณเข้าได้นะครับโอเคครับในด้านข้างก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด2ตัวนะครับปิดเปิดไฟสี1ตัวนะครับแล้วก็ปิดเปิดแอมป์1ตัวนะครับตัวนี้จะเป็นแจ็ค DC นะครับที่เอาไว้ต่อพ่วงกับแบตเตอรี่12โวลต์นะครับแบบเป็นช่องนี้เลยนะครับผมนะครับ นี่ครับผมโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับที่แถมให้นะครับผมเพื่อจะไปเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับโอเคครับในชุดนี้ก็จบไปกับคุณภาพเสียงที่ลงตัวนะครับเสียงเพราะเสียงดีนะครับ ตู้นี้ผมการันตีได้เลยนะครับผมครับไม่ผิดหวังนะครับน้ำหนักก็จะประมาณ20กิโลนะครับตัวนี้นะครับผมนะครับโอเคครับถ้าได้สนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับไม่ทำไม่เป็นไรครับสอบถามกันก่อนได้นะครับผมถ้าชอบในผลงานก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ